ฝันเห็นเครือญาติหรือพี่น้องที่จากกันไปไกล ฝันนี้จะบอกเหตุทั้งทางดีและทางร้ายที่เกี่ยวกับเครือญาติหรือมีลาภลอยพอสมควร เลขเสี่ยงโชคลงทุน ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า สามศูนย์ห้า สามศูนย์สาม หกศูนย์เก้า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ